ไปดูเรื่องอาหารการกินกันหน่อยค่ะ ร้านอาหารติ่มซำเจ้าแรกเจ้าเก่าในชลบุรีนะคะ โดยร้านนี้มีเมนูหลากหลายเมนูแล้วก็โด่งดังมากในโลกโซเชียลด้วยนะคะ ใครมาชิมเนี่ยก็ต้องร้องว้าวประทับใจ ร้านนี้มีเมนูครบเครื่องมาที่นี่จบที่ร้านเดียวกินกินอิ่มแบบจุกๆเลยล่ะค่ะ โดยร้านนี้ชื่อว่าร้านอิ่มอุ่นณบางแสนค่ะ อยู่ที่ถนนบางแสนสายหนึ่งตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรีนะคะ เป็นร้านที่เขาบอกว่ามีเมนูอาหารเนี่ยครบหลากหลายประเภทเลยนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านชื่อว่าคุณพิมลพัฒน์นะคะ บอกว่าเขาเปิดร้านนี้มามากกว่า เก้า ปีแล้ว เริ่มจากเปิดที่ต่างจังหวัดก่อน แล้วก็ย้ายมาเปิดที่ชลบุรีค่ะแต่ปรับเปลี่ยนมาขายอาหารติ่มซำเนี่ยเป็นเจ้าแรก แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ทีนี้เขาก็มีการทำอาหารแบบครบเครื่องหลากหลายเมนู มาดูเมนู signature เลยเมนูประจำร้านใครมาก็ต้องสั่งนะคะ ก็คือไข่กระทะยักษ์จานใหญ่เนี่ยแหละค่ะ จานนี้เรียกว่าทุกโต๊ะนะคะ ขนมปังยวนข้าวต้มแห้งนะที่มากับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ มีน้ำซุปสูตรของทางร้านแล้วก็ก๋วยจั๊บยวนนะแล้วก็เมนูนี้คือมาม่าจัมโบ้ต้มยำอส่วนกระทะร้อนด้วยหลากหลายเมนูมีโจ๊กหน้าปูม้าสดด้วยเขาบอกเมนูนี้เป็นเมนูใหม่นะคะ
เป็นร้านอาหารเช้าที่รวบรวมอาหารเช้า พ่วงสิบห้าไว้ที่นี่เลยค่ะ เมนู signature นะคะก็จะเป็นตัวไข่กระทะนะคะตัวนี้เป็น special menu นะคะเป็นไข่กระทะยักษ์ค่ะจานใหญ่
ก็ทำขายมาเนี่ยอย่างยาวนานแล้ว แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือติ่มซำติ่มซำนี่ขายมามากกว่า
แล้วก็
เก้า ปีแล้วนะคะ โดยร้านอิ่มอุ่นมีเป็นร้อยเมนูให้ได้เลือกเลยและราคาไม่แพงด้วย ใครอยากจะมาทานก็เปิด จี พี เอส มาได้เลยค่ะ ที่ร้านอิ่มอุ่นณบางแสน จะอยู่ติดกับแหลมแท่นนะคะ หรือว่าถนนคนเดินแหลมแท่น ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง สามทุ่มค่ะ